มายายแป้ กันเบิด มาใครจะได้กินก่อน เปล่าเย็น
ซับซับ
มา กินโดนกระเทียมโทนแพ้นะคะ
ถือของเจ้าของ
หลับตา เอาขึ้นเสียงดังกรอบ กัดเขียวเจ้าของ
เจ้าไว้ใส่ไอ้
มาเฮ็ดบูบี้บ้านจุอัดเอาโลด
เจ้าไว้ใส่ เจ้าไว้ใส่
มาพี่เพชร ยายแปรได้ หลับตากิน เป็นไงคะ ได้ค่ะ
ข่อยคือเป็นจังซี่วะ นี่แหละแมงวันตบบาดเดียวเขาน้ำกันเบิดเด้
หลับตา
ครับผมว่าบ่ให้ข่อยกินข้าวเที่ยง ข่อยอิ่มแล้ว ซ้อมไว้ ตัวนี้คุณงูคือหนีผู้ให้มันต้องแม่นแท้ๆ
หลับตา เคี้ยวให้ละเอียดนะ
เฮ้ย เอาไหม
<laughs> ไม่โดนจ้ะ
ท้องเลยมึงจะเฝ้าอิ่มเด้อ
อิ่มก็ต้องกินค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เรียกตัวนี้เรียกเบิ้ลได้นี่มันบอกอยู่
เอาว่าแม่นั่นแมงวันมันอันซอยติ
มันบอกให้เจ้ากินตัวนั้น
เออว่ามันซอยเจ้าติ
มา
ซอยได้
มันเหยียบยังแม่ล่ะ
มาใส่ข่อยทำไมบัดนี้
หืมมันใช่เจ้
มันบอกเลยว่ามันอยู่ไกลกระเทียมกินกระเทียมได้ป่ะ
เป็ดอยู่บ่มันเฮ็ดไหนนั่นนั่นมันรวบแล้วเออ
หลับตาก่อนนะ หลับตาก่อน
มันสีม่วงได้ละ
เคี้ยวให้เล็ก ยังไม่ แรก กิน
เป็นจังไดล่ะล่ะเอ้ยล่ะเอ้ยเอ้ากินกระเทียมมาครับว่ามัน
ซิมเบิงซิมเบิงอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ซิมเบิง
มายายแปรครั้งที่หนึ่งเอาให้ได้นะจ๊ะ
ไปไปมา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 หืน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 กินแล้วแล้วจะไปลงใส่ล่ะล่ะ เออ
วันนี้มี502ใบนะ
จังหวะคือติดหลายแท้
เออแบ่ง 500หลายได้มื้อนี่ คันไม่ใช่แปรหมุนตั้งสองรอบบ่ได้เนี่ยข่อยนี่
100 บาทค่ะทำไมไม่เอา 500
ข่อยสินายเล่าเลยว่าต่อไป
ธรรมดามันก็เป็นตาหนายอยู่แล้วเพชร
500
ไป
เอาให้ได้
มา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 ห้าให้เพชรสลัดหน่อยเขากินกระเทียมแทนโอ้เขากินกระเทียมโทนมาแล้วเพชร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 มาแล้ว
500 1,000 1,510 บาท
50 บาท
แบ่ง500ตั้งหลายได้50 บาท
ก่อยก็ว่าเงินรางวัลคือหลายแต่มันเป็นอย่างมันคือได้ยากแต่ว่า
มายายแปรครั้งสุดท้าย
ฮะ เจ้าไปเบื้องหลังกล้องเด้อ ตั้งแต่เจ้าอยู่มันมีรีโมทบ่ มันก็กดลงแต่อย่าว่า10 บาทบ่เอา10 บาทบ่เอา10 บาทบ่เอาโอ้ย
เฮ้ย 500
500โอ้ย